หมี
หิวเหล้า
ฮะ
หิวเหล้า
อยู่เล่าเลย มึงหาเรื่องอะไรอีก หรือแก มึงทำอะไร
จะกินเหล้า
กินเหล้าอะไร
เดี๋ยวเบียร์ค่อยกินตอนคืน
อะไรมึงอีก
นะ
ทำไม
300
อะไรยี่ห้ออะไรไหนดูดิ
ไม่รู้
อันไหนดูดิให้หนูดูดิ
วอดก้าอันนี้วอดก้า
เท่าไหร่
300
มึงรู้ได้ไง
อันนี้ไม่เมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เท่าไหร่
300
อ่า มึงดูราคามาแล้วเหรอในใบนั้นอะ
450
อ่า
ถูกกว่าร้านเหล้าเมื่อคืนนี้อีก
เมื่อคืน
แสงโสม
เท่าไหร่
กลมละ600กินนี่เนี่ยไม่ไปไหนแล้ว
มึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเหรอ
ใช่แล้วก็
แล้วกูจะอย่างนี้สปอนเซอร์awaต้องเข้าแล้ว
เบียร์
เบียร์กระป๋องอะไร
ถูกเบียร์ถูก แพงกว่าเซเว่นแค่10 บาท20 บาท
เบียร์กับยี่ห้ออะไร
ก็ลีโอช้างสิงห์มีหมดแหละ
อ๋อ
ไม่ต้องเดินให้เมื่อยด้วย
โอ้ ขี้เกียจว่างั้น
อืม
ทั้งกินทั้งหมดตู้ก็ไม่อันนี้มึงหรอกไม่พอเมามึงหรอก ได้ค่าในหน้าอะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> present เพื่อ ฮะ
มันถูกกว่าไงของมันดี
เงี้ย
เฮ้ยนี่อะไร
อะไรอ่ะ อ๋อไว้วางของ